ตกเด้อ บอกตุ้ยเด้อ ตกบันไดเด้อตุ้ยสิดอก
มาจับแม่
จับเราแน่ จับเราแน่ ย่านเราล้ม
ย่านแม่ล้ม มาจับแม่ แม่ดูนะ จับพี่ จับพี่ มาจับพี่
จับแขน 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 เราสิล้ม จับแขนเราแน่
จับแม่ดีกว่าลูกนะ
ตายหลานก็ได้
ว่าร้องกันนะ มาจับ จับแม่นี่
ย่างนะ พาเราไปห้องน้ำได้ หาสิล้มเลย โอ้
ไป ไป แม่ห้องน้ำ
โอ้ย ดินเนี่ยบ่ได้ย้อนเนาะ ดินนี่เนาะ
ดินบ่ได้ย้อน ดิน มาจับแม่นี่ มาจับแม่
ห้องเนี่ยบอกให้ไปรับจับแม่ตุ้ย ไป ไป พามาหาโจรมาดินนำน้องวินก่อน ป้าลุงเอ้ย
ได้ยินเสียง
ซื้อว่าน่ะ
อ้าว ผมหันให้พี่บ่าวว่าเอาไปนอน ไปนอนเราอะ
ใช่ มึงแน่ อยากมาดินนำน้องวินน่ะ แต่ละคนน่ะ โอ้ย เปิดคลิปออกมากะ หน้าแม่ตุ้ยพี่เด้อ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาตาดำมาดินนำน้องวิน
แม่ตุ้ยว่าหาสิครัวว่าสิหาเชื่อง
โอ้ย เอ้า จ้าเอ๋
ทาง เจ้าอย่า
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดจูกูจูกวนเลย อะ จุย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  ไปไสเบิดนี่ ไปไสเบิดจะมาเยอะนี่ ไปไสเบิดนี่ ปะหมาน้อยเยอะนี่ฮะ ว่า โอ้ยเด้อ
เจ้าจะเฮ็ดแฮงเด้อลูกเด้อ
เจ้าคอยเฮ็ดเด้อ
เจ้าคอยเฮ็ดเด้อ แม่บอกเจ้าเด้อลูกเด้อ
เพิ่นเฮ็ดของน้องพังไปสองอันแหละพี่น้องเอ้ย
วานเจ้าภาษาชื่อวานนี่ ตัวนี้แม่เพิ่นชื่อว่าอีกวานนี่ คันมันจะอยู่ทางไหน
เฮ็ดได้ สบายดีป้าดุง
สบายดีแม่ลูก สบายดี สบายดี สบายดีเด้อป้าดุง สบายดีเด้อแม่ตู้
โดย
น้องตาลำลงมาดินนำแม่ตู้ มันนี่นะ
พาไอเตอร์ไอต้ามากวน แม่เราเมื่อยเลย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ แม่น้องนิวเสิร์ฟที่นี่
หาแม่ตุ้ยได้ยังมาให้นะ
นี่เบิ่งอยู่
เอาอยากดินของน้อง พี่น้องเอ้ย
เบิ่งอยู่ฮะ
แม่ตุ้ยโทรหลานว่ามาดิน มากินข้าวต้มใหญ่ว่ะ อาอินว่ะ เบิ่งหาใหญ่ซำใด มาเบิ่งดูเตอะ อ๋อ โป่งเข่งอยู่พุ้น พี่น้องเอ้ย อันนี้เลยจ้ะ อันนี้คือมาเติมไปใช้วัด อันนี้แม่ไปใช้นี่ บ่ บัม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  เพิ่นจะขึ้นมา มากับเสียงกระดุกกุ๊กกัวอยู่ แม่ตุ้ยปวดหัวอีกแล้วเนาะเชอ
ลูกไปเฮ็ดน้ำลาวพุ่นว่ะ
ไปใช้ เพิ่นไปใช้เบิด
อ้าว พุ่นแล้ว ลงลูกก้า อันลงนั่นลูกหญ้า
เออ ลูกหญ้า
เออ ลงอันนั้นนั่นแล้ว มันบ่ได้เป็นว่างแน่ ประตูให้ผ้านั่น
ไปแม่เตอร์ ไปลงลูกหญ้านำเอ้ยนิว
เออ ลูกหญ้าแล้วก็บ่ให้มันเป็นห้างแล้วก็ให้ลำไส้พวกน้ำน้อยแล้วว่ะ
เออ
แล้วลงคู่มือแล้ว คู่มือ คู่มือแล้ว บ่มี
เอา หยอกน้องบ่โดน นี่ เหยียบข้าวต้มใหญ่แม่ตุ้ยเลย อันนี้บ่แม่ตุ้ย เออ ลงมาในดิน ในดิน ต้มใหญ่ใส่หยังอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปได้แซ่บแท้อันนี้ เอา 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 มันเย็นก่อน ให้ดินเย็นก่อนจะกิน เลย ให้เพิ่นหยอกน้องก่อน
เพิ่นว่ามันสิสุกอยู่ดอก แต่เก่านั้นยก นั้นสุกแล้วแต่เก่าเพิ่นว่า
ผูกชัดเพลงน้องเนาะ
เพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่า
แม่น้องงงน่ะ ไผมาดินน้ำนี่วะ ระวังถืกหัวน้องนะลูกเด้
อ มันเย็นซะก่อนเด้อ จั่งไปเด้อลูกเด้
อ ฮะ อันตีกอกๆ น่ะ แม่ตุ้ยเชื่องไว้แล้ว ย่านมันพังของน้องวินอีก บ่เห็นแล้ว บ่เห็นเด้ แม่วินน่ะงงเลย วินว่ะ งงเลย อาบู อาบู เห็นน้อง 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 บ่ เพิ่นสิเอาน้องขึ้นได้ มาแม่ แม่อุ้มมา แม่อุ้ม หยุด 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 แม่อุ้ม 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 เจ้าอุ้มบ่ได้ดอก
ไปแม่ ไปแม่ ลงนำนิว
ไปแม่ ไปลงนำมือนิวผู้ ลกหญ้าลกตองผู้ไป
ไปแม่ต้า ต้าไปลงเตอ
ลกหญ้านำเขาบ่
ลงนำนิวผู้
ไป เบิ่งไปซอกมันกันปะ ใช่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ พาตาอัน โอ้ย พาตาดำเด้ พาไอ้วินเลาะท่งก่อน พ่อแม่ใช่ พ่อแขกกับเอื้อยนิว อาอินผู้ดกหญ้าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย สวัสดีครับผม สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุง ทุๆ ดู ทุๆ ดู ทุเป็นบ่ ผู้เอ้ยเชอไปไขตู้ละ อากาศบดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อัดไว้บ่ รอบแลงพาเพิ่นมาดิ้น พี่ ไอ้รัดใส่กล้องหน้า ไอ้รัดใส่กล้องหน้า พี่ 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 เพิ่นสบายดีป้าลุง มืดแน่นี่ งงบ่ งงบ่ ยิ้มหวานนะป้าลุงเนาะ โย เวลาไปลงไปเด้อพุ่นเด้อ มันไกลเด้อ ผู้พ่อแขกกับอาอินอยู่ลุ่มผู้พี่น้องเอ้ย ลงไปย่างเปียกเปียกอะ ไอ้ต้าบ่ต้องลงเด้อ หยอก หยอกแบ่บ่ มาหยอกน้องวินพี้มา มาหยอกวินนี่พี้มา แพงบ่ อื้อ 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 แพงน้องบ่ อื้อ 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 ไปไสอัน เออ เชอไปแล้ว ไอ้เตอร์ไอ้ต้าไปแล้ว ยังเหลือแต่วิน เอาละ เพิ่นปะไว้นำตุ้ยบ่ หึ ปะจะไว้นำตุ้ยบ่ สวัสดีครับป้าลุง บ่ง่ายดินวะ ตกคะนาเด้อ พากันหยอกตกคะนาเด้อ เออเด้ออีน่ะ เออเด้อ ไปหาเบิ่งอยู่ผักขะแยงอะ ลูกมาแกงหน่อไม้ให้พ่อจันค่ะ แกงหน่อไม้สู่พ่อจันกินแน่มื้อแลงนี่ มีแนวกินได้ มื้อเช้านี้นึ่งเห็ดเผาะ เอา ล้มนะ ล้มนะ เฮ้ย เอา ใช่ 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 เอา ใช่ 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 เอาแล้วแยงไป มีบ่ผักกะแยงนี่ โอ้ย มีอยู่ต้นบักใหญ่นึงนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ต้นบักใหญ่ๆ ผักกะแยงออกใหญ่แล้วนี่เนาะ อึ๊บ บ่วิน ลกผักกะแยงมาแกงหน่อไม้สู่ลุงจันทร์กินมื้อแลงเนาะลูกเนาะ เชอ มาเก็บผักกะแยงพี้เชอ พี้นะ นี่ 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 มาเบิ่งแน่ หอมเบิ่งแน่ มาหอมเบิ่งแน่ แม่นบ่ผักกะแยง เอาเบิ่งดู มาหอมเบิ่งดู นี่ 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 เอ้า นี่ นี่ หอมเบิ่งดู แม่นบ่ผักกะแยงนี่ ต้นบักใหญ่นึงนี่นะ ดมเบิ่งดู หอมบ่ <laughs> ซังดีแต่ดำเอ้ย มื้อนี้น้องอยากไปนำนะลูก น้องวินว่ามาดินนำกันนะ ใช่ว่ามาดินนำน้องนะ บัดไปปะน้อง มาวิน มาเบิ่ง ป้าสิพาไปเก็บผักกะแยงเด้อ เชื่อแม่เจ้าได้หลายอยู่จักอยู่ดุมพุ้น ต้นใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บเอาผักกะแยงก็ได้สิเอาเมือแกงใส่หน่อไม้เตย มากอดน้อง บ่ น้องบ่ให้กอด น้องบ่ให้กอด โอ้ย อย่าจับแก้มน้องลูก เอ้า เดี๋ยวบ่เล็ดบ่แม่นผักกะแยงวะ แม่วินเราอยากลงนะ แต่กวยแข้งแต๊ดๆๆอยู่ ป้าดุงเอ้ย
ได้จังนั้นน่ะ
เห็นบ่ เขียดน้อยฮ้องอะลูก
ลงมาเด้อ ปากดูแม่
อย่าปากเด้อแม่เพิ่น ตกหนองเลยลูก วินก็ยิ้มเปื่อยๆ วินก็มีเอื้อยอ้ายมาดินนำ ตกไง ตกไง ไอ้ต้า ไอ้ต้าลูก พูนมันอยู่กลางหนองพูน มันบ่ได้อยู่ดอกอยู่หั่นไอ้เตอร์ ขึ้นมา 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 อยู่ไส อยู่ไส บอกป้าลุงเนี่ย ผักกะแยงไฮ่นี่มีบ่ เออ ใช่ งูอยู่ไส ไป แม่ตุ้ยได้ลงมาอาบน้ำเด้ วินเยี่ยวใส่ลาวแล้วบ่ บ่ดุ วินเยี่ยวใส่ตุ้ยบ่ หึ ใช้งูน่ะ งูเลยสิชบตาคน เออ สายยางพ่อแขกกันนะ สายยางพ่อแขกกับว่างูเนาะวินเนาะ ใช่ วินเหี่ยวใส่ตุ้ยบ่ดุ หึ ฮะ พาหมาน้อยเจ๊ย่างเลาะท่งกันป้าลุงเอ้ย อากาศเย็นๆ แลงๆ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดอันนั้นดุ พ่อแขกเราดูดใส่น้ำใส่ก้าได้นะ
มันแตกออกแล้ว แม่
งูใหญ่เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งก้าพ่อแขกไป ยาวแล้วบ่
มันก็บ่ไปอะแม่
ขึ้นเด้ ขึ้นเด้ ขึ้นหน่อยเด้ ขึ้นมาหน่อยเด้ ขึ้นมาหน่อยเด้ ใช่ เบิ่งดู เอ้ย เชื่อเห็นยัง มันก็แย่งได้ยุบเดียวนี่ ให้อาอินจับขึ้นมาอีกเด้อ อยู่ลุ่มพู้น อ๋อ เราอันดูดน้ำ ดูดน้ำใส่ก้าแล้ว ฮ่า บ่ดุ ฮ่า บ่ ไอ้เต้ย เต้ย อย่าลงลูก เราใส่ปุ๋ยได้นะ เบิ่งช่วงนะ มึงในน้ำนะ เอ้า เอ้า ขาเพิ่นเตี้ยบัดนี้ เฮ้ย มาเด้อบัดนี้ ปุ้นมาลงทางนั้น อันต่ออย่ามา น้องสิโดดมาลูก มา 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 จับ เออ ไป ตุ้ยอาบน้ำ ตุ้ยช้ำเมื่อยก่อนนะจ๊ะ กะแล้วก็ยังบ่ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่ดำกันแซวแซว ทางเฮารถกะทางนาปาเตอร์กับนาแม่ตุ้ย มันสั่นอยู่ ยังบ่ยาว ไปใส่เด้ผู้เอ้ย นิ้วอยู่ลุ่มผู้พี่น้องเอ้ย ไกลๆ ผู้บ่ได้ลงไปเนาะ กับพ่อแขกกับอาอินผู้ หาลูกหญ้าลูกโยะอยู่ตรงหน้าผู้ บ่ได้ไปแล้วผู้นั้น เดี๋ยวงัวเข้าสวนพ่อแขกดู บอกไอ้เตอร์มาเก็บผักกะแยงให้อีกแน่นี่ มาปะปะเตอร์ว่าอันนี้มาปะแม่บ่ไอ้ตาฮะ อยากอุ้มน้องบ่ อุ้ย เล่นเครือแต่เครือแตนพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อนบ่ แพงน้องบ่ รบกวนน้องบ่ รบกวนวินบ่โด เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ จะเอให้ป้าลุงฟังหน่อยกว่านี่ ไป ไปหาผักขะแยงให้แม่พู้น ไป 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 สิกล่อมน้องนอนก่อนนี่นะ อยากนอนได้เซื่อยไปเซื่อยมาอยู่นี่ พอดีตุ้ยได้อาบน้ำแล้ว เสียงเพลงเสียงรำอยู่ไฮ่อยู่นาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงไฮ่ลงนาเบิดได้ ไฮ่นี่บ่มี ในผักขะแยงไฮ่นี่บ่มี ไฮ่เทิงพุ้นมี ไปเอิ้นเอื้อยหยังหั่นน่ะ เอื้อยเฮ็ดเวียกอยู่ บัดนี้แม่ไปเฮ็ดเวียกนำเอื้อย เด้อ แม่ขึ้นมา เอาน้องนอนอู่กันเด้อ น้องอยากนอนแล้ว <laughs> เอาน้องขึ้นนอนนำแม่บ่
ไป
ไป ย่าง เพราะว่าน้องอยากนอนได้ เออ เดี๋ยวแม่ตา
จ้า มาแล้ว
ตาเมือเด้อสะ เมือนำวินเด้อ วินอยากนอนแล้ว วินนอนอู่ก่อน บ่ดุ บ่ ย่างเลาะท่งนำเอื้อยเชอบ่ วินบ่ เอื้อยเชอ เอื้อยเชอพาเลาะท่งบ่ ไป ว่าได้ไหม ไป ไป อยู่มันแบะนะ ปะปะ น้องวินว่าปะปะ อยากนอนได้ ยังนะ เฮ็ดยังนะ น้องเข้าได้อยู่ น้องเข้าได้อยู่ เราเข้าโลด ถามตุ้ยดู อาบน้ำตุ้ยไปจะไป ตุ้ยอาบน้ำไป
ไป
ใช่ เอ้า ตามหัวตัวเองบาดนี้
จับไหม
บ่ แม่สิกว่ามาดุ อย่าไป
ไปแล้วนะ
ไปด้านหน้า ไปด้านหน้า ล่มเด้อ ผู้ไอ้เตยตะ เตย พาน้องมาพี้เด้อ มาพี้ลูก มาหน่อย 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 แว่หน่อย ใช้ตุ้ยลงอาบน้ำได้บ่ โชคดิน วินสินอนแล้ว วินเชื่อยแล้ว พาเลาะท่งเชื่อยไปเชื่อยมาอยู่ เฮ้ย นอนเด้อ นอนเด้อ เด้อ เด้อ ถามตุ้ยดู อาบน้ำได้ละบ่ตุ้ย ว้าย หากระบายลงดิมเนี่ย
นั่นได้พัดน้ำถ้วยน้ำกระตุก เพิ่นกินข้าวเช้านี้ บ้านโต
ตกเด้อ บอกตุ้ยเด้อ ตกบันไดเด้อตุ้ยสิดอก
มาจับแม่
จับเราแน่
มาจับ
จับเราแน่ ย่านเราล้ม
ย่านแม่ล้ม มาจับแม่ แม่ดูนะ จับพี้ จับพี้ มาจับพี้
จับแขน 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 เราสิล้ม จับแขนเราแน่
จับแม่ดีกว่าลูกน่ะ
ตายหลานก็ได้
ว่าร้องกันนะ มาจับ จับแม่นี่
ย่างมาพาเราไปห้องน้ำได้ หาสิล้มเด้อ โอ้
ไป ไป แม่เอาห้องน้ำ
โอ้ย ดินนี่บ่ได้ย้อนเนาะ ดินนี่เนาะ
ดินบ่ได้ย้อน ดิน มาจับแม่นี่ มาจับแม่
ห้องเนี่ยบอกให้ไปรับจับแม่ตุ้ย
<laughs>
เอายัง เอา ไผจะสิอุ้มน้องจ้ะ ถ้าไม่รับจับแม่ตุ้ย ไผสิอุ้มน้อง
มาจับแม่ มาจับ มาจับ มาจับแม่ เข้าไปห้องน้ำไปลูกไป
น้องก็ผูกไว้
ไปลูกไป
ไป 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 ขึ้น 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 ขึ้น
ขึ้น ขึ้น ไป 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 ไป
ไป มืดคืออยู่เนี่ย โอ้ย เอาน้องขึ้นนอนกันเด้อ บอกตุ้ย
เอาไปขึ้นนอนกันเด้อ
มาแม่ เฮาสิจับพุ่นน่ะเว้นนี่ เฮาสิจับเจ้าแน่ เจ้าเป็นหยัง เอา
เปิดพัดลมนะ เปิดพัดลม เอ้า น้องขึ้นนอนอู่ไปตัวสิกี้อู่เนาะ โดนเอื้อยญาติอู่แล้ว ลงมาแม่ น้องสิขี้อู่เนาะ ตาเชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย อยากนอนได้ เอ้า ถือกล้องแม่แล้วนะ เนาะ ไปไป ลาป้าลุงไป สบายดีป้าลุงนะเด้อ โดยใช้บ่เห็นหน้าดิน สบายดี บ๊ายบาย ดินมาดินนำน้องวินมื้อนี้ แต่น้องวินเนี่ยคือว่าดินจะอามานั่งดินนำน้องนะไหม
บ่
นี่เลยค่ะ บ๊ายบายป้าลุง เพิ่นจะบ๊ายบายกล้องว่าเลย เฮ้ย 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 เอิ้นแม่มา แม่ ป้าแกะเจ๊ก่อนนะ สรุปแล้วก็บ่ได้นอนเลยป้าลุงเอ้ย ลงมาแม่เอ้ย มันไม่รับใส่น้องนอนเลยมา
บ่ นี่น้องกินเด้อ
เฮ็ดหยังนะ อู้นะ เออ ปูนะ เออ ปูก่อน ปูก่อน ให้น้องสิไปแต่มื้อดิน เดี๋ยวจับกล้องป้าดิน จับกล้องแม่เลย เฮ้ย ไปไปไป ลาป้าลุงกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้มาดินนำหมาน้อยแล้ว หมาน้อยแม่ปะลงท่งพุ้น เอื้อยกับปะ ยุมตุ้ยบ่ลูก ยุมตุ้ยบ่ หึ เฮ้ย เฮ้ย ลูกอีตาบุญนี่ ติดติด สบายดีป้าลุงกัน สบายดีป้าลุง สบายดี โอ้ย สบายดีป้าลุง บ๊ายบายเด้อป้าลุง เฮ้ย โอ้ เพิ่นสิเอากล้องแม่ดิมเนี่ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้วินไปเด้อ ผู้ลงไปเอิ้นไอ้ตื้อไอ้ต้าขึ้นมาในลูก ไปแล้วลงท่งผู้พี่น้องเอ้ย เอามานำมื้อนี้เนาะ พ่อแม่เพิ่นบ่ยุ่งแน่ แล้วปวดหัวใช่น้องนะ เอิ้นมาดู เอิ้นมา เอิ้นมา